ครับสวัสดีครับก็อีกอีกโอกาสหนึ่งนะครับที่จะได้อธิบาย ถึงพระรูปโฉมของสมเด็จองค์ปฐม ที่พุทธอุทยานสมเด็จองค์ปฐมเมืองแก้วเลาขวัญนะครับ ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล อยู่ถนนเส้นเดียวกับโรงพยาบาลเลาขวัญเลยมาประมาณกิโลเมตรยี่ สองร้อยนะประมาณกิโลเมตร หนึ่งจุดสอง และ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรนะครับก็จะมาถึงองค์ปฐมที่เห็นอยู่เบื้องหน้าเนี่ยครับ หน้าตักก็สิบหกศอกเศษ สิบหกศอกครึ่งความสูงก็ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ศอกอ่า ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เมตรขออภัย แล้วก็ของเรามีลักษณะพิเศษคือข้างในเป็นโพรงนะครับความหนาประมาณ ห้า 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 นิ้วนะครับเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ เทตันอย่างที่ทั่วทั่วไปเขาทำนะครับของเราจะเป็นโพรงข้างในนั้นองค์พระจะไม่มีน้ำหนักมากแต่องค์พระก็อยู่ได้ด้วยกระดูกสันหลังแท่งเดียวนะครับประดุจแท่งทองคำของพญาช้างฉัตรทัน ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์จะมีกระดูกสันหลังแท่งเดียวนะครับประดุจแท่งทองคำเป็นที่หล่อเลี้ยงสร้างเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงและเยื่อเนื้อทั้งหลายพลังงานทั้งหลายก็ไปจากกระดูกสันหลังนะครับซึ่งถือว่าท่านที่ได้มีส่วนร่วมก็เป็นมงคลสูงยิ่งสำหรับชีวิตที่จะดำเนินต่อไปด้วยความราบรื่นและเป็นสุขดังนั้นก็อธิบายพอสังเกตว่าองค์ปฐมที่เราทำนี้ก็
ครับ
ข้างในเป็นโพรงและที่เห็นนี้ที่เป็นส่วนที่เป็นทองเป็นทองคำนี่คือเป็นส่วนที่เป็นผิวเนื้อนะครับส่วนที่เป็น จีวรที่ห่มนะครับเราจะประดับรัตนชาติที่ท่านเห็นเป็นนั่นเราเริ่มเริ่มสร้างประดับถ้ามาทางด้านนี้ก็จะเห็นชัดขึ้น รัตนชาติที่เราเริ่มเริ่มทำ
คือผู้กำกับจะที่ที่โป๊นี่ก็คือว่าจะ
ใน
เอารัตนชาติไปประดับใช่ไหม
ครับ
ตรงหน้าอก
ในส่วนที่เป็นแดงๆเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะประดับรัตนชาติ
ครับ ครับ
ทำเป็นดวงเป็นดอกพุทธาลดอก ไม้มงคลต่างๆที่ใช้ด้วยรัตนชาติเช่นมีหยกมีคริสตัลต่างๆเป็นต้นนะครับซึ่งก็เป็นรัตนชาติที่มีค่ายิ่งและหายากงามนะครับก็ต้องใช้เวลาในการหาและก็ในการประดับนะครับเพราะเราจะต้องประดับทั้งหมดเลยส่วนที่เป็นจีวรแดงๆเนี่ยฮะ
อ๋อครับ
จะเป็นรัตนชาติทั้งหมดดังนั้นก็จะต้องใช้งบประมาณก็พอสมควรแต่เราก็จะต้องทำให้สำเร็จเพราะว่าเป็นองค์ปฐมแล้วจะต้องยอดยิ่งยิ่งยวดกว่ากว่าสิ่งใดนะครับ
ครับ
เพื่อมรรคผลอันที่จะบังเกิดไม่ใช่เท่านั้นแต่ความอลังการการดำเนินชีวิตมันจะต้องบนเส้นทางที่อลังการที่สุดในเช่นเดียวกับท่านโชติกะเศรษฐีที่บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยชีวิตที่อลังการไม่ได้ลำบากยากเย็นอะไรเลยสำหรับท่านโชติกะเข้ามรรคผลนิพพานก็ได้ง่าย ทุกภพชาติที่เกิดจะเกิดแต่ในสุคติภูมิ แม้ภพชาติสุดท้ายก็ยังมากไปด้วยมหาโภคสมบัติอันมากมายมหาศาลโดยเฉพาะรัตนชาติที่ท่านได้ประดับในพระคันธกุฎีของสมเด็จพระวิปัสสีก็ดีของพระพุทธเจ้าองค์ต่างก็ดีดังนั้นองค์นี้คือสมเด็จองค์ปฐมเราก็จะประดับรัตนชาติอานิสงส์ก็ต้องยิ่งยวดมากมายยิ่งกว่าท่านโชติกะนะครับแต่ก็เอาท่านที่เป็นแนวทางมาเป็นแนวในแนวคิดในการประดับรัตนชาติเช่นเดียวกับเจ้าพระคุณสมเด็จพระยันโตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตาราม
ครับ
ท่านก็แนวเดียวกันในการประดับรัตนชาติพระพุทธรูปทั้งหมดที่ท่านสร้างก็จะประดับรัตนชาติด้วยหยกด้วยพลอยด้วยคริสตัลต่างๆนี่ครับ
อืม
เพื่อให้ญาติโยมที่ร่วมมีมีชีวิตเส้นทางในการดำเนินในวัฏสงสารอันอีกยาวนานไปด้วยความราบรื่นนะครับด้วยความสูงส่งมีชีวิตอันพิสดารเหนือสรรพสัตว์ทั้งหลายดังที่ผมบอกนะพุทโธพุทธบูชามหาเตชวันโตการบูชาคือทำให้มีเดชอำนาจเดชอำนาจอะไรครับมีเดชอำนาจยิ่งใหญ่เหนือสรรพสัตว์ทั้งปวงในการเวียนว่ายตายเกิดพุทธบูชามหาปัญโยก็มีปัญญาญาณและอภิญญาญาณอันผ่องใสทำให้แจ้งได้โดยง่ายซึ่งพระนิพพานไม่ต้องบำเพ็ญเพียรลำบากยากเย็นอะไรเลยด้วยเดชแห่งบุญที่เราสั่งสมไปดีแล้วเป็นสัมมาปณิธิจะนะครับเป็นบุญกุศลที่สั่งสมไปดีแล้วชะตาชีวิตก็จะไม่ลำบากสังฆบูชามหาโภคโหก็จะมากมายด้วยมหาโภคสมบัติดังนี้แหละครับนี่คือเป็นแนวทางปฏิบัติสังเขปนะครับ
สาธุครับ นี่ก็เป็นความรู้นะครับ ทีนี้ก็ เดี๋ยวเกิดญาติธรรมท่านใดนะครับเอ่ออยากจะมา มีส่วนร่วมกับการสร้างสมเด็จองค์ปฐมนะครับ ที่อุทยานสมเด็จองค์ปฐมที่เลาขวัญนะครับ ก็นี่ท่านผู้กำกับนี่เป็นเอ่อเรียกว่าจะเป็นว่าผู้อำนวยการเลยก็ได้ ผู้จัดสร้างผู้นำดำเนินการสร้างเลย
ผู้นำในการสร้าง
โดยใช้ที่ส่วนตัวของท่านนะครับ ในการสร้างที่ตรงนี้นะครับอ่าก็พอดีผมได้มาพบ
ต่อไปก็จะสร้างเป็นมูลนิธินะครับเพื่อเป็นสาธารณะ
อ่าเป็นมูลนิธิ ผมได้มาเจอท่านแล้วก็จะได้นำข่าวสารงานบุญนี้ไปแจ้งกับสายบุญต่อไปนะครับ สวัสดีครับ